วันแรกเอาไหม วันแรกง่ายๆเด้อ
มึงอะล่ะ
มา
ไหน
โคตรแน่นเด้อจะบอกให้ไม่ใช่หลุมนะคะ
มันเงียบไปกับตายเลยเสือ
อืม
เกิดว่าให้มันเป็นแต้มก่อน
ที่หมายที่หก ก้อนทองมานี้
ว้าวว้าว
อิ่มเบิดแห้งแล้ว
เนี่ย
หืม
โอมออกมาลูกๆเขาจะเสิร์ฟบอลใส่
ใช่พอพึ่งแบบนั้นแหละ
ไม่เนี่ยเขาพี่หลิวจะเสิร์ฟบอลมาใส่โอมเนี่ย
พี่หลิวโอ๊ย ลุงนั่นแหละลุงมาเล่นกับก้อนทอง พ่อป๋ารู้จักผี
พอพึ่งสระอีหัวเข้าข้างใน เขียนสิเอาเขียนเนี่ยป๊าป๊าเอา ผอพึ่งสระอีไหนผอพึ่ง หัวเข้าข้างใน ใช่สระอีล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอีหลิวรอรับอยู่น้อยรอบนะหลิวเนาะ
เขียนว่า
ผี
ผี
อย่าไปทำมันลูกมัน
โอ้ก็แค่เล่นกับมันเฉยๆอย่าถามใครนะว่าเอาเล่นกับต้นทอง
อืม
เท่าไหร่แล้วนี่หลิว
<laughs> 19 เท่าเหรอ เอาอีกสองหน่วยเอา นู่นนู่นนู่นบอลอยู่ข้างหลังอ้วนนู่น
พ่อป๋า
อะไรครับผม
รักใครนะเก๋แก่ง
รักโอมนี่แหละ
รักโอมที่ไหนนะดูดิ โอมเล่นกับก้อนทองอยู่พ่อป๋า <laughs> พ่อป๋าชอบ ป๋าชอบรักใครมากกว่าการโอมหรือป้าป๋า
รักโอม
ป้าป๋าต้องรักลูกที่สุดในเยอะในจักรวาล
โอเค
ป้าป๋า
ครับ
เอาขวดน้ำให้หน่อย ขวดน้ำมันหาย
ก็นั่นไง
ป้าป๋าไม่บอกตั้งแต่ทีแรกว่าป้าป๋าจะอยู่ ป้าป๋าไม่รัก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ